โดยตามทัศนะของผมเนี่ย ผมคิดว่าเกรดเฉลี่ยก็แค่ตัวการันตีว่าเราตั้งใจเรียน มันวัดได้ไหมว่าฉลาดหรือไม่ฉลาด โง่หรือไม่โง่ สมมุติว่าเราไม่ตั้งใจเรียน เกรดก็ไม่ดี แต่เราสามารถตีความได้ว่าคนไม่ตั้งใจเรียน เป็นคนที่ไม่ฉลาด มันก็ไม่ใช่ปะ บางคนไม่ได้ชอบเรียน แต่เขาชอบทำสิ่งที่เขาเรียกว่าเขาชอบมากกว่า บางคนคิดว่าเรียนไปนอนไป หลับๆเรียนๆไป ก็เรียนได้ดี เหตุผลคืออะไร เหตุผลก็คือว่าการที่เรามีเกรดดี ก็เพราะว่าตั้งใจเรียน แต่ถามว่าถ้าไม่ตั้งใจเรียนก็เกรดไม่ดี ถามว่าโง่ไหม สมมุติว่าเราไม่ตั้งใจทำอะไรเพราะเราไม่ชอบอย่างเงี้ย เราโง่ปะ ไม่โง่ เพราะฉะนั้นแล้วการที่เราเกรดดีหรือเกรดไม่ดีมันอยู่ที่ว่าเราตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเท่านั้นเอง สมมติว่าคนที่ฉลาดเอาอะไรมาวัดว่าฉลาด ก็ ไอ คิว มั้ง หรือบางคนก็ตรรกะแบบไปทำเกรดดีๆอะไรเงี้ย ผมคิดว่าการที่เราได้เกรดมาซึ่งเกรดดีๆเนี่ยก็ แต่บางคนผู้ใหญ่บางคนหรือในบางใครก็ตามแต่นะ ก็ตัดสินได้ว่ามันวัดได้นะเว้ย บางปอน แต่สำหรับบางปอนบางปอนคิดว่า มันก็ไม่ได้วัดที่เกรดอย่างเดียวบางที บางทีเกรดเฉลี่ยมันก็ไม่ได้วัดใครว่าฉลาดหรือไม่ฉลาด มันอยู่ที่ว่าคนคนนั้นเนี่ยเขาตั้งใจหรือเขาอยากจะเป็นคนที่ถูกยกย่องในเกรดดีหรือเปล่า บางคนไม่ตั้งใจเรียนแต่เขาก็สมองดี คุณต้องเข้าใจนะว่าบางคนเนี่ยเขาไม่ได้ชอบที่จะเรียน เขาชอบที่จะทำสิ่งต่างๆมากมายเล่นเกม หรือเอ่อชอบที่จะ คือ คืออยากจะให้มองว่าการเรียนเนี่ยมันเป็นองค์ประกอบหนึ่งที่โดยเฉพาะไทยเนี่ยเป็นรัฐไทยที่แบบว่าก็ตั้งมาตรฐานว่ากูต้องเรียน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  เอ่อ ก็ต้องแบบว่ามีการเรียนขั้นพื้นฐานอะไรบลาบลาบลาหรือแม้แต่ชาติอื่นๆทั่วโลกก็ต้องมีการเรียนขั้นพื้นฐาน แต่ถามว่าทุกคนชอบเรียนไหม นั่นไง เมื่อเราถามว่าทุกคนชอบเรียนไหม ก็ไม่ ทุกคนไม่ได้ชอบเรียน เขาไม่ได้ชอบเรียน การเรียนก็คือองค์ประกอบอย่างหนึ่งที่บ่งบอกว่า เออ คุณได้ผ่านการเรียนผ่านการมีความรู้แล้วนะ อย่างน้อยมันให้ความรู้ได้แหละการเรียน ซึ่ง เอ่อ ผ่านระบบก็คือเรียนรู้จากครูหรือเรียนรู้จากระบบอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าถามว่าคนที่เรียนเนี่ยชอบหมดทุกคนไหม แน่นอนมันก็มีทั้งชอบและไม่ชอบ และถามว่าคนที่ไม่ชอบเมื่อมาเรียนเนี่ย เขาจะตั้งใจกับสิ่งที่เขาไม่ชอบปะ ก็ไม่ แล้วสรุปก็คือเกรดที่ออกมาก็คือ ก็ต่ำเตี้ย แต่ถ้าถามว่าคนทุกคนน่ะชอบทำสิ่งอื่นบ้างไหม ใช่ คนทุกคนน่ะชอบที่จะมีความแตกต่าง หรือคนบางคนที่ไม่ชอบเรียนแล้วไปทำสิ่งอื่นมีไหม มี และชอบกับสิ่งนั้นไหม ทุ่มกับสิ่งนั้นเต็มที่ไหม มี อืม ทำไมเขาถึงทำสิ่งนั้นได้ดีก็เพราะเขาชอบไงแต่ในบางคนที่เขาทำสิ่งที่เรียนไม่ดีก็คือเขาไม่ชอบไง หรือบางคนตั้งใจเรียนแทบตาย แต่ก็ไม่ใช่สิ่งที่ตัวเองชอบก็ต้องยอมรับ ตั้งใจไปทำไมก็เพราะลืมคิดว่าฉันชอบจริงๆหรือเปล่าการเรียนหรือในบางคนที่เรียนเพื่อผ่านๆไปให้มันจบๆเช่นผมเนี่ยแหละผมไม่ได้ชอบเรียนหรอกนะผมชอบที่จะทำให้มันผ่านๆให้มันจบๆถ้ามีหน้าที่ส่งงานก็แค่ส่งมีหน้าที่ทำข้อสอบให้ผ่านก็แค่ผ่าน มีหน้าที่ทำอะไรก็แค่ทำให้มันจบๆผ่านหลักเกณฑ์ที่เราอาศัยอยู่ในสังคมที่จะต้องเรียนแล้วมีระบบแบบนี้อยู่ คือความจริงแล้วเกรดเฉลี่ยพูดก็พูดกันตรงๆคือเกรดเฉลี่ยก็คือวัดได้แค่เกรดเฉลี่ยว่าเราตั้งใจเรียนแค่ไหนโง่หรือฉลาด ไม่ได้วัด อืม เราไม่ได้วัด บางคนไม่ชอบเขาก็ไม่ทำ บางคนชอบก็เรียน มันแล้วแต่ในมุมมองของผมคือ มันวัดค่าไม่ได้หรอกนะ สมมุติว่าใครสนใจเรื่องเกรดเฉลี่ยแล้วมาเปิดฟังมีข้อคิดเห็นอย่างไรหรือแสดงความคิดเห็นก็จัดมาได้เลย สำหรับผมผมยินดีรับทุกคำ ความคิดเห็น คือเรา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 พูดกันตรงๆอะนะว่าเออมัน มันมันอย่างนั้นแหละพูดตามนั้นเลยตามที่ฟังไปเลย